มหารสวัสดีทุกผู้มีเกียรติที่มีเกียรติที่เกียรติทุกท่านเลยจ้า อ่ะ จะหลอนไหมเกมนี้ Condemned ไม่รู้ แต่บ้านดูสยองซะเหลือเกิน เหมือนกูเป็นรายการผีมาสำรวจบ้านไงไม่รู้ มา ขอแจมแจม โอเค เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้เรา เดี๋ยวนะ เฮ้ย อันนี้รถเราเหรอ มึง <coughs> ส่องซะสว่างจ้าเลยเว้ย เราลงมาณที่ที่แห่งหนึ่ง อุ้ยอุ้ยอะไรวะ อ๋อ ตกใจ เอ่อ เฮ้ย ตรงนี้มี มีทางเข้าเว้ย เฮ้ย โอ้นี่ไฟฉายเลยเนี่ย สว่างแท้ อันนี้น่าจะเป็น ห้องเก็บเครื่องไม้เครื่องมือนะจ๊ะ อุ้ย เสียงเดินมึงดังหนักแน่นมาก อะไรอ่ะ กุญแจ กุญแจ กุญแจเอามาทำอะไร อุ้ย คราด มา มันเดินไปข้างๆไม่ได้ใช่ไหม เนี่ยเจออะไรขาวๆแล้วกูร้อนหลอน <laughs> มีใครมายืนดู โอเค เสียงกุ้งกิ้งหน้าบ้าน โอเค แต่ผมไม่เห็นกุ้งกิ้งอะไรหน้าบ้านเลยนะ เอาละ ขาย อันนี้มันใช้กุญแจแล้วเหรอ เฮ้ยมีผีเสื้อด้วยอ่ะ อุ้ยบรรยากาศ ขอบอกเลย กูปิดประตูก่อน เสียงโคตรอึมครึมอ่ะ โอ้ยเหี้ย <laughs> เปิด เปิด เปิดไม่ได้ไว้ไม่มีลูกบิด ใครอ่ะเอ้ยซูมได้ น่าจะเป็นเจ้าของบ้าน อ่าตอนเด็กๆผมทันโทรศัพท์แบบนี้นะแบบหมุนเนี่ย บ้านร้าง กลางป่า กูมาทำบ้าอะไรที่นี่วะเนี่ย <laughs> สำรวจบ่ เออเปิดได้ไหม เปิดไฟได้ไหมไม่ได้ เสียงเดินมึงลั่นซะเหลือเกิน เปิด ล็อก โอเค ห้องกินข้าว จานเจิงไม่ล้างเลยนะจ๊ะ กูระแวงเสียงหึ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 งในหัวกูนี่แหละ สี่ทุ่มห้าสิบเอ้ยสี่ทุ่มสี่สิบ อืม มันเปิดไฟเม็ดจะบ้าบ้านล้างมาเปิดไฟ เออ ไอเราก็เพิ่งนึกได้ บ้านร้างที่ไหนมาเปิดไฟได้บ้าป่ะ โอเค เฮ้ยมีชั้นสองว่ะ โอ้ยเฮีย เสียงเหมือนมีใครเปิดประตูอ่ะ อุ้ย อุ้ยเชี่ยแม่งเอ้ย <laughs> เงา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 ในกระจก ไอ้ยี่มี ผมได้เหมือนเหมือนได้ยินเสียงคนเปิด ประตูอะใช่ไหม ไม่ใช่ เปิดล็อกอะเปิดล็อกอะ ไม่มีเนาะ ข้างบนเดี๋ยวค่อยขึ้น สำรวจทุกสิ่งอย่าง กูจะตกไปข้างล่างไหมเนี่ย ว้าว ห้องน้ำ ห้องน้ำบ้านเขานี่หน้าต่างมึงต้องใหญ่ขนาดนี้ด้วยเหรอวะ เอาปีเตอร์สองตัว ไม่กลัวใครไม่แอบดูเลยหรือไง หยิบอะไรไม่ได้ โอเคอุ้ยชั้นสองชั้นสองชั้นสองชั้นสี่เอ้ยเอ้ย เอ้ยยังไฟฉายไม่ติด โอ้แต่ไฟอยู่ก็เปิดได้เฉย โอเค อุ้ยไอ้สัส อะไรแดงๆ โอ้ไฟฉายกูก็ไม่ติด มึงเชิญชวนกูไปอย่างนี้ อุ้ยเหี้ย เมื่อกี้ถึงก็รีตาเลยผมเอ้าบ้านก็มีไฟนี่ แล้วใครมาเปิดไฟให้ฉัน อ๋อเนี่ยเหรอ มันเอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย โอเคครับโอ้ย เสื้อผ้าอันโทรม เก่า แก่ หายใจไม่ทั่วท้องเลยเว้ย โอ้ห้องนี้ก็เปิดได้โอเค ทีวีเปิดค้างไว้อีก นี่รูปภาพผู้หญิงนี่ น่าจะเป็นจากรูปภาพอันเดียวกันจากคนข้างหน้าอันนี้ถ่ายกับครอบครัวลูกผู้ชายไม่เห็นมีลูก มีลูกหนึ่งคนไม่รู้ผู้ชายหรือผู้หญิง โอเคมีเครื่องเล่นแผ่นเสียงเล่นได้ไหม ไม่ได้ อย่ากระตุกแซ ช่องสาม โอ้เครื่องเล่นวิดีโอเทป นึกถึงสมัยเด็กๆเลยว่ะอุ้ยแมงสาบวิ่ง กูตกใจทุกสิ่งอย่าง เฮ้ยเราไม่มีเงาเหรอวะ หรือเราเป็นผีเอง โอเคไม่มีอะไร อู้ โทรศัพท์ โทรศัพท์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  มึงใครมึง อะไร เอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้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  เสียงเหมือนมึงหนาวอ่ะ แล้วแม่งมีคนโทรเข้ามาแล้วกูก็รับด้วยนะ ไอ้เชี่ยบ้านใครก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> เมืองนอกบ้านร้างเขายังไฟติดกันอยู่เหรอวะกูขึ้นชั้นบนละ เฮ้ยห้องถือว่าใหญ่อะ เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ยโทรศัพท์ไอ้เหี้ยอะไร เฮ้ยเครื่องบันทึกเสียง เครื่องบันทึก
There's an aching deep inside that no longer I can hide,
เฮ้ย หยิบได้ด้วยเหรอ
and it's telling me once more it's time to roam.
อะไรวะ
But I cannot tell when I'll be coming home.
เออ เฮ้ยเปิดไฟได้แล้ว เอาเทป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 ปิดได้ไหมปิดได้ไหม เออ เออ เอาโอ้ยเหี้ย อะไรของมึงในเทปมึงเล่นตลกแล้วกูไปละ
Well, see, there's the North Star guiding me, and a light on the horizon showing where I long to be.
เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะไรอยู่แถวนี้
I travel on.
โอ้ย โอ้ย ว้าว ห้องเก็บเสื้อผ้า เข้าไม่ได้ ไอ้ชิบไอ้นั่นไง กู อาอา อาโอ้ อู้ เอ้ยครับผม โอ้ยเฮียมึง เปิดประตูให้ด้วย เฮ้ยใครวะ เฮ้ย ใครเฮียแม่งกูก็ไปเปิดทำไมก็ไม่รู้ ห้องอะไรอะ ห้องนอนห้องนอนห้องนอน สภาพแม่งเละเทะมาก เฮ้ยเที่ยงคืนแล้วคือมันเร็วแทะ จะบ้าเลยนาฬิกามันเสีย กูรู้ได้ไงว่าเสีย <laughs> ไปไหนวะ โอ้ เสี่ยวมากเลยกลัวแบบเปิดมาแล้วแม่งตาเอ๋อยู่ข้างหน้าเนี่ย อันนี้มาแล้วนี่หว่า ไปไหนต่อวะ ลงไปข้างล่างดูก่อนดู อืม เอ้ยทางนี้ล่ะ yes เปิดแม่มทุกห้องอะ เสียงนาฬิกาเดินนะแต่เข็มแม่งไม่เดิน <laughs> เล่นตลกอีกแล้ว ไม่มีอะไรในกอไผ่นะจ๊ะ มันเข้าไม่ได้ว่ะ เฮ้ย เฮ้ยยงใต้หลังคา เอาละมึง ขึ้นสิครับรออะไรล่ะพอขึ้นมามึงก็ทำอะไรกู เสียงอะไร เสียงสับหมู กูว่าไม่ใช่ อะไรอ่ะ มีห้องลับลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่ด้วยเหรอวะ โอ้ยเสียงมันอยู่ในเนี้ย เสียง <laughs> เสียงแม่งเหมือนโดนขึงพืชไงไม่รู้ เว้ย อะไรวะ โอ้ สวัสดีจ้า เฮ้ย ผู้หญิงผูกคอ เฮ้ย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 โอ้โอ้โอ้ มีดิ้นด้วย อะ อะ อ้าว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ผู้หญิงผูกคอเมื่อกี้นี่หว่าทำไมคุณ <laughs> มายืนสะบัดแข้งสะบัดขาอะไรตรงนี้นะจ๊ะ เฮ้ย มา มาส่งเราที่ <laughs> มาส่งเราถึงหน้าบ้านเลยเหรอเจ๊ <laughs> เออ โอเคออกกำลังกายไปนะ บ้านเจ๊เนาะเจ๊ห่วงเนาะ งั้นผมไปนะ <laughs> จบละ <laughs> มีเจมาส่งถึงหน้าบ้านด้วยโอเค และด่าได้แต่เยอะเด้อบาย